ไฮไลท์กับระบบ QR Code ที่จะช่วยให้ลูกค้าทุกท่านเข้าไปแก้ไขข้อมูลต่างๆ ในตัวเราเตอร์ได้ง่ายยิ่งขึ้นอาทิเช่น ชื่อ Wi-Fi หรือรหัส Wi-Fi ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูที่การเปลี่ยนชื่อและรหัสของตัวเราเตอร์ตัวนี้กันนะครับ ที่แสนจะง่ายมากๆนะครับ ด้วยระบบ QR Code ของทางร้านที่ทำขึ้นมานะฮะไม่ว่าใครก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมพร้อมกันครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามา กด เชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวเราเตอร์กันก่อนนะครับ อ่า รหัสนะครับจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ กดเข้าร่วมได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเชื่อมต่อครับ ทีนี้มาที่คู่มือนะครับ คู่มือของเรา โดยทางร้านนะครับ จะมีคู่มือให้ทุกชุดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีให้ทุกชุดนะครับ เข้ากล้องเตรียมสแกน QR Code ได้เลยครับผม อ่า นี่นะครับ อันนี้จะเป็น QR Code ที่อยู่ในคู่มือทุกอันนะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ สแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดเลือกได้เลย อันนี้คือจะเป็นหน้า login ของตัวเราเตอร์แล้วนะครับ อ่า ให้เราทำการใส่ชื่อเนี่ยเป็น admin นะครับ A D M I N นะครับ แล้วก็รหัสก็จะเป็น admin เช่นเดียวกันนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ได้เลยครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจัดการตัวเราเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่เมนูกันนะครับ ว่าด้านซ้ายเนี่ยเราจะต้องเข้าเมนูไหนนะครับ ซูมสักทีสิครับ เร็ว เร็วครับ เสียเวลา เร็ว บอกให้เร็วกว่านี้อีก แม่ชักช้าจริงๆเลยนะฮะ อ่ะแล้วเรามาดูที่เมนูเราต่อนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่ เมนูนะครับที่ชื่อว่า wireless สองจุด สี่ จี นะครับ กดสิ กด เออ กด นั่นแหละ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาดูที่ เอส เอส ไอ ดี นะครับ เอส เอส ไอ ดี เนี่ยจะเป็นชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับ ว่าเราต้องการจะเปลี่ยน ชื่อ Wi-Fi เป็นอะไรนะครับ ให้เรามาที่ช่อง เอส เอส ไอ ดี นะครับ อ่า ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้จะเป็น สี่ จี ซี พี อี นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า เดี๋ยวผมลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ตัว อักษรไปสักตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อ อ่า ผมลองใส่เลขหนึ่งเข้าไปนะครับ แล้วผมลองใส่เลขหนึ่งเข้าไป ครับ แล้วมันใส่หรือยังวะเนี่ย ใส่หรือยังอ่ะ ถ้ายังไม่ใส่ก็ใส่เร็วๆสิ โอ้โห ชักช้าเนี่ย อ่ะ โอเคนะครับอืม แล้วผมทำการเพิ่มเลขหนึ่งเข้าไปนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วแล้วผมก็ทำได้นะครับ เพิ่มเลขหนึ่งเข้าไปอีกหนึ่งตัว โอเค ถัดไปนะครับจะอยู่ที่เอ่อ Wi-Fi key นะครับ ให้เรามองหาคำว่า Wi-Fi key อันนี้นะครับจะเป็นรหัส ของตัวเราเตอร์เรานั่นเองนะครับ สำหรับ login เข้าไปใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับอ่ะผมลองเปิดดูนะครับ รหัสจะเป็นหนึ่งถึงแปดนะครับ ในนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ โอเค ผมจะลองเปลี่ยนเป็น test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะครับ แล้วต่อไปนะครับ ผมก็จะกดที่ apply นะครับ กดสิ กด เออ โอเค รอตัวเครื่อง restart สักครู่หนึ่งนะครับ กดได้ปะวะ เออ นี่ restart แล้ว อ่า โอเค <coughs> รอตัวเครื่อง restart สักครู่นะครับ อ่า ตอนนี้ไฟติดค้างแล้วเห็นไหม ตรงนี้ครับ อ่ารอ รอตัวเครื่องมาสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากตัวเครื่อง restart แล้วนะครับ ลองสังเกตนะฮะ อ่า ไวชื่อ Wi-Fi ผมจะมีหนึ่งขึ้นมาด้วยนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะลองใส่รหัสตัวใหม่นะครับ test นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมได้เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับแบบนี้ก็คือ successfully นะครับ เราก็คือทำการเปลี่ยนชื่อและรหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าลำดับถัดไปนะครับ ผมจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะฮะมาให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ในส่วนของความเสถียรของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดอย่างไรนะครับ หากถ้าเพื่อนๆที่เคยใช้ตัวเราเตอร์ที่มีคุณภาพค่อนข้างจะสูงหน่อยนะฮะ ก็ เราสามารถดูกันแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเรียกตัวหน้า login ของตัวเราเตอร์ขึ้นมาให้ดูนะครับว่า response time หรือว่ามีความไว มีความเสถียรมากน้อยขนาดไหนนะครับ อ่าเรามาลองดูกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะปิด อันเดิมไปก่อนนะครับผมจะปิดอันเดิมทิ้งไปก่อนเลย ปิดทิ้งไปเลยนะครับ และจะทำการเรียกหน้านี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกด ไปเลยนะครับฟึบโอ้โหเป็นไงครับมาเลย คือไวมากๆไม่ถึง น่าจะน่าจะระดับ millisec อะไม่ถึงวินาทีนะ อืมระดับ millisec เลยทีเดียว อ่ะแล้วผมลอง login เข้าไปดูปึ๊บ มาเลยทันทีครับตอบสนองไวมากๆครับตัวนี้ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะต้องให้ทุกท่านให้อ่า ได้ดูเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ